ต้องใส่เล็กด้วยครับ หูมือเป็นยังครับถ้าหูมือครับหูมือแบบกะเอาครับ นี่กะขนาดได้ครับน้ำมัน ทุกมุมครับ แต่ข้างล่างจะใส่อยู่ครับทำตัวบนก่อนตัวล่างทำทีหลัง ทำด้วยขอบล่างขอบบนนะครับ ทำทั้งสองขอบนะครับขอบล่างกับทำฝั่งบนกับทำครับ ต้องใส่ หักมุมนี่มันจะได้การแยก เคาะเลยครับเคาะให้มันฝังเลยครับฝังน้อยๆครับเหมือนมันรุดเลย ถ้าไม่ได้องศากับจับไม่ บริษัทอ่ะ กันแตกกันแยกนะครับตัวเนี้ย ผมวัดกับขอบนะครับมันไม่ได้ฉากอะ ตัดแต่งหน่อยครับ ในขอบบนนี่ครับ ใส่ลงสักเซนเนี่ยลงไปสักเซน เพราะปากไป สลามเป็นปากสลามเนี่ย มีปูนอยู่ที่ขอบนี่ครับ ครับ มีปูนติดปากอะ ที่เขาเจ็บนี่มันติดมือครับ ปาดออกนี่มันติดมือเขา ถ้าติดมือก็ เป็นอย่างครับปาดก็ได้ ปกติเขาล่วงเมื่อกี้มันปูนติดครับ ปูนมาบาดอัด ดัดซัดใส่ครับ กันแตกกันแยกครับกันแยกออกจาก ปีกคนละปีกนะ แล้วเวลาไปตั้งไปยก จะแตกครับมันมีเล็ก ครับ พอฝังน้อยๆหมองมันบะล่วงนะครับบะลุดบะล่วง เล็กนี่มันถึงมันทับกันนะครับอันนี้สั้นนี่เล็กทับกันนะครับนี่คือว่ามันถึง นักศึกษาไปได้ดัดหาง ครับ ครับเล็กแล้วก็ขึ้นปูนครับ แล้วก็ขึ้นปูน ปูนนี่มันได้แต่ใจต้องก้นเลยนะครับไม่ใช่ว่า ตัดออกมาบ่อมาแล้วครับ อยู่ในถังแล้วก็ก้นมาใจ เพราะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะทำใส่เล็กไปประกอบ พิมพ์ ปูนมันก้ามครับ แต่ก็ปัญหาครับ ประมาณ2 เซน2 เซนครึ่งเลยครับ มาแตกแล้วครับ นี่ครับ ทำบางๆครับไปจะทำหนาครับ แต่งน้อยๆครับ หนาๆก็ตัดออกครับ ปูน เสียงลูกแต่งน้อย เบาๆมือนะครับ ตอนเขาแต่งมันไหล ขึ้นละไอ้นี่ก่อนครับรอมัน แห้งรอมันเหี่ยวหรอกภาษาเมียเขาเหี่ยวจากการรอมันแห้งมันหมาดก่อนครับ รอมันแห้งมันหมาดกัน จะได้ว่าใส่ขอบมาเลยใส่มาได้ครับ ใส่ขอบมาเขาไม่ได้ใส่เล็กครับใส่เล็กมาได้ครับ เขาต้องปาดเป็นสลามปาดสลามขึ้นมาก่อนครับตัวที่ขอบมันปาดสลามขึ้นมา ไม่ใส่เล็กครับ ถ้าใส่ขอบสำเร็จมาไม่ได้ใส่เล็กครับใส่เล็กเขาได้ใส่แต่เหนียว ด้านเดียวด้านเดียวมันไม่ได้ใส่มุมครับ ไม่ได้หักมุมไม่ได้ยืดครับ ปาดกำครับแต่งมันครับ มันยืดมันอยู่ครับ ใส่เลยมาก่อนนะครับ ใส่เพียวนั้น ยุบครับ เพียวมันมาถึง เพียวมันมาดมาเขามันปูนมาถึงเลย เขาจะบอกมีปูนลงไปเสริมครับ ใส่เกินขึ้นมาก่อนครับ ค่อยตัดออกไม่รู้ ใส่เกินออกมาก่อนครับ ครับใส่เกินออกมาก่อน เรามาแต่งมันมาแล้วเอามาแต่งให้มันเสมอ เกินมันต่ำกว่า ขอบพิมพ์นะ เขาจะบอกมีปูนมาเสริมครับ แปลงขอบล่างครับ ขอบล่างใส่ปูนสองชั้นก่อนนะครับมันจะชั้นเดียวหรอกครับไม่ต้องใส่เหล็กอ่ะใส่ปูน ลาดพื้นลองทับหน้าครับ แล้วปูนลาดทับพื้นครับ นี่ครับ ช่องแคบๆ มี ถ้ำด้วย หรือเป็นทรงอ่ะเป็นทรงภาษาเมียงว่าเป็นทรงเนาะ มีซอกอยู่ในครับ เขาไม่ได้ทำตันครับทำลง ทำออกมาสัก3 นิ้ว 4 นิ้ว นั่นเป็นโค้งตรงกลางครับ ใส่เล็กนะครับ ใส่เล็ก แล้วก็พื้นปูนทับอีกด้านหนึ่งครับใส่เล็กก่อน ใส่ซากเหมือนกันครับมันมีตัวยืดมันจะแยก องศาของวัดประกอบบนนี้ก่อนปล่อยลงไป อยู่ในถ้ำนี้ชอบนะครับ แต่แมวมันไม่ลืมนี่หรอ ครับ การแตกการแยกนะครับเนี่ย ถูกเดินวนนะครับ เนี่ยการพวกนี้ อยู่กับตีไปได้ครับ เจ็บเอวครับ เนี่ยมันเลยเจ็บเอวยังนักอ่ะ จะปูนสองทับเล็กครับ ซ้ำยากนะครับตรงในนี่มันแคบครับเปียงยาว ติดดำติด ปลายนะครับแทงแห้งจะไม่ได้นะครับทะลุ ตัวเหนียวตั้งนะครับ ตัวเหนียวกว้างน่ะมุมกว้างเลยปูน เปียงจะตั้งใส่ครับ โอ้โหสัมผัสปูนหมดนะครับจะได้กับซีพีนี่ก็ขอจบก่อนนะครับ แต่เต้าครับแล้วครับเราแต่งเรามันมาผมจะมาแต่งให้มันเสมอแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่า แต่ว่าตัวนี้ก็จะได้ใส่ปูนทับหน้าครับจะเทเพดานเนี่ยครับอันนี้เทดาฟ้าอยู่ แต่ตัวนี้ก็ทำขอบนี่ก็จะได้กลับมาแต่งครับ จีครับ EP นี้ขอจบก่อนครับจะได้ก็ติดตับผักต่างๆนะครับ พบกัน EP ใหม่ครับสวัสดีครับ